สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มอมด อยู่กับผมมดมอมดเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะต่างไปจากปกตินิดหน่อย เพราะวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาเล่าเรื่องของมดที่ผมเลี้ยงไว้ให้ทุกคนฟังกันเหมือนปกติ แต่ผมจะพาทุกคนไปเดินเล่นดูบรรยากาศของงาน ant bkk ซึ่งถือเป็นงานขายมดครั้งแรกของประเทศไทยเลย ใช่แล้วครับ ทุกคนได้ยินถูกแล้ว งานขายมด ก็คือบางคนอาจจะคิดว่าการเลี้ยงมดเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลก และอาจจะมองผมเป็นแค่หนึ่งในไม่กี่คนที่ชอบมด แต่วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับ ว่าความจริงแล้วในประเทศไทยเนี่ยยังมีคนอีกหลายคนเลยที่ชื่นชอบการเลี้ยงมดไม่ได้น้อยไปกว่าผมเลย โดยในงานวันนี้เนี่ยเราจะเจอกับทั้งมดที่ใหญ่ที่สุด มดที่หายากสุดๆ และก็มดที่น่าสนใจสุดๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเดินเล่นไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ โดยงาน ant bkk ครั้งนี้ก็จะจัดขึ้นที่ตึกมิกซ์ที่ตั้งอยู่ข้างๆตลาดจตุจักรเลย บรรยากาศก็คึกคักและก็มีร้านขายมดกับอุปกรณ์เลี้ยงมดมาเปิดบูธกันอยู่ทั่วไปแบบที่ทุกคนกำลังเห็นกันอยู่นี่เลย โดยเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆ พาทุกคนไปพูดคุยกับเจ้าของบูธพร้อมกับดูมดที่น่าสนใจของแต่ละร้านไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ บูธแรกที่เราจะไปดูกันก็จะเป็นบูธของร้าน anter ร้านนี้เลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปพูดคุยกับพี่เจ้าของร้านกันดูหน่อยดีกว่าครับ สวัสดีครับ รบกวนพี่แนะนำตัวแล้วก็พาดูมดที่น่าสนใจของทางร้านหน่อยได้ไหมครับ
เป้ครับผมจาก anter ครับ วันนี้ก็ที่ร้านก็จะมี เด่นๆก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นหนามคู่ท้องเรียบ เป็นมดนักล่าที่แบบล่าดุดุมาก ถ้าเกิดใครที่ชอบสายนักล่าล่าดุดุจะต้องเป็นตัวนี้เลย เพราะว่าเขามีนิสัยล่าแล้วก็ลุมก็คือชอบลุมเหยื่อให้เหยื่อได้ทุกอย่าง เป็นแมลงทุกชนิด ชอบแบบสายโหดๆเนี่ย ตัวนี้จะชอบ แล้วก็เขาชอบขุดดิน ใครที่ชอบดูมดขุดเก่งๆก็ตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเปิดมาร้านแรกก็เจอมดสายโหดเลยนะครับ แถมน้องเขายังตัวใหญ่มากๆ นี่พันธุ์นี้นี่ถือว่าเขาตัวใหญ่อยู่ไหมครับพี่เป้
ถ้าเกิดเทียบกันแล้วในสกุลของนักล่าในไทย ตัวนี้จะใหญ่ที่สุดแล้วคุณหนาคู่ด้วยกันตัวนี้คือใหญ่สุดจะมีสูสีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหนามคู่ล่องยาวจะใกล้เคียงกัน
และตู้ที่ใช้เลี้ยงนี่คือพี่จัดยังไงล่ะครับ
ตัวนี้เป็น setup เป็นรังดินครับชนิดนี้เขาชอบขุดดินในธรรมชาติเนี่ยเขาจะอยู่ในขุดดินลงไปเป็นโพรงใหญ่ๆแล้วก็ออกมาหากินด้านบนบริเวณใกล้เคียงกับรังเราก็จะ set up เป็นพื้นดินอย่างเงี้ยแล้วก็มีโพรงไม้นิดหน่อยให้เขาแบบแอบได้ในเวลาที่แบบรังมันถล่มหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าในพื้นที่แคบเนี่ยเราจะต้องใช้โพรงไม้ช่วย
เรียกได้ว่าจัดตู้ได้เจ๋งและก็ดูธรรมชาติเข้ากับน้องๆสุดๆเลยครับ แต่เหมือนผมจะเคยได้ยินมาว่ามดพันธุ์นี้เนี่ยจะมีวิธีสืบพันธุ์ที่ต่างออกไปจากมดชนิดอื่น ตรงนี้นี่คือยังไงนะครับ
ตัวนี้เป็นแกมมาเกตจะไม่มีนางพญาแล้วก็สามารถออกไข่ได้โดยมดงานที่ผสมพันธุ์แล้ว
ก็คือน้องเขาจะมีมดงานตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่วางไข่เหมือนกับนางพญา และเราก็จะเรียกมดงานตัวนั้นว่ากามะเกตก็เป็นสิ่งที่แปลกดีสำหรับเจ้ามดหนามคู่ตัวนี้ และนอกจากเจ้าหนามคู่แล้วพี่เป้มีมดตัวอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ตัวที่ขายหลักๆอีกตัวหนึ่งก็คือ Messor barbarus ตัวนี้เป็นมดที่กินเมล็ดพืชเป็นอาหารหลัก รังที่เอามาโชว์วันนี้ครับก็จะเป็นรังที่เป็นแบบขุดก็คือเราจะให้มดเนี่ยขุดเองสังเกตว่าในรอบนี้มันจะมีเป็นตายสีขาวอยู่รอบเลยจะมีมดเนี่ยครับที่ ขุดลงไป ซึ่งในธรรมชาติสายพันธุ์เนี่ยเขาขุดค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว พอเราเอามาใส่รังที่สามารถขุดได้นะเขาก็จะพยายามขุด ข้อดีก็คือเราสามารถเห็นการขุดของมดได้และหลายคนเนี่ยเลี้ยงมดเพราะอยากเห็นว่ามดขุดดินยังไง แต่มันจะมีข้อเสียอยู่คือมันควบคุมความชื้นค่อนข้างยาก อย่างอันเนี้ยเวลาเราจะเติมความชื้นลงไปอะครับเราจะใส่ลงไปโดยตรงกับดินเลย ซึ่งมันจะมีผลทำให้แบบบางทีโครงสร้างรังเขาถล่มลงมา ซึ่งมันก็เป็นข้อเสียอาจจะแบบทับมดตายบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้จักควบคุมความชื้นให้มันพอดีใส่น้ำไม่ให้เยอะเกินไป มันก็จะไม่ถล่มก็คืออาจจะดูแลยากแต่ว่าใช้ได้อยู่ครับ
ก็ถือเป็นการ set up แบบที่คนเลี้ยงมดสายรังธรรมชาติน่าจะชื่นชอบกันเลยนะครับ เพราะเราจะได้เห็นห้องและทางเดินที่ผู้มดขุดขึ้นมาจริงๆเลย อย่างรังมดงามที่ผมเลี้ยงอยู่ก็จะเลี้ยงไว้ในรังดินคล้ายๆแบบนี้เลย สุดท้ายนี้พี่เป้มีร้านมีเพจอะไรจะฝากหน่อยไหมครับ
ก็ฝาก เป็นร้านแล้วกันครับอยู่ที่จตุจักรพลาซ่าโซนดีซอย 8 หรือถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปดู YouTube ก็มี YouTube ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ครับตอนนี้ ก็เข้าไปดูที่ YouTube ได้ครับช่อง anter แล้วก็ Facebook Page ก็ anter เหมือนกัน
ร้านต่อไปที่เราจะไปดูกันก็จะเป็นหนึ่งในบูธที่ทำให้งานครั้งนี้คึกคักด้วยการลดแลกแจกแถมมดกันแบบสุดๆ โดยบูธนี้ก็จะเป็นบูธของ ant hunter doi lunga ซึ่งจะเป็นร้านของพี่ธนดลซึ่งเป็นพรานล่ามดที่มีประสบการณ์มาหลายปีเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าพี่เขาจะเอามดหายากชนิดอะไรมางานนี้บ้าง
พ่อมดดอยลังกาครับ ตัวที่มีในพื้นที่ของเราก็อย่างตัวเนี้ยตะลานป่าหัวดำระดับความหายากก็ผมว่ายากเลยแหละยากมาก เป็นมดดินที่ขยายรังเร็วตัวนี้นะครับน่าสนใจตรงที่มันขยายรังเร็วแล้วก็ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษหน่อยนึงไม่งั้นก็มันก็หาตัวไม่เจอหรอกเป็นเปอร์เซ็นต์กับตะลานป่าหัวแดงเนี่ยถ้าเจอหัวแดง100 รังเนี่ยจะเจอตัวนี้สักประมาณสัก2 รังไม่เกินถ้า1,000 รังก็เจอตัวนี้ไม่ถึง20 รังหรอกปีนี้น่าจะขายไปไม่เกิน 20-30 รัง
โอ้โห ก็คือหายากกันแบบสุดๆเลยนะครับ และนอกจากมดตัวนี้แล้วมีตัวอื่นที่หาดูยากอีกไหมครับ
เจ้านี่ก็ได้ มดหน้าโหนกมดหน้าโหนกจริงมันจะหาตัวยากหน่อยเพราะเป็นชนิดที่อยู่ในไม้ผุนะครับต้องรู้จริงว่ามันอยู่แบบไหนก็มันก็จะหาได้ไม่ยากแต่ถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักมันมาก่อนเนี่ยจะไม่สามารถหาได้เลยมันจะมีช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นถึงจะเจอแล้วก็จะเจออยู่ในสภาพแบบไหนนั่นเป็นเรื่องที่ ไม่สะดวกที่จะเปิดเผยตอนนี้นะครับ
แหมคนเราก็ต้องมีเคล็ดลับทางการค้ากันบ้างนะครับ และนอกจากหายากแล้วเนี่ยมดตัวนี้มีอะไรที่พิเศษอีกไหมครับ
พิเศษก็คือแม่สีดำลูกสีออกแดงออกส้มบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมแม่สีนี้ลูกสีนี้ที่จริงอ่ะใช่แม่ลูกมันหรือเปล่าที่จริงใช่ครับ
ก็เป็นสีสันที่หลากหลายในมดรังเดียวกันเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่น่าจะทำให้หลายๆคนสนใจเจ้ามดตัวนี้ เหมือนกับที่หลายๆคนหลงรักมดแดงก็เพราะตัวสีเขียวๆที่สะดุดตาของราชินีของมัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอดูมดที่หายากๆสักตัวหนึ่งหน่อยได้ไหมครับ
อีกตัวหนึ่งไปไหนล่ะ ผมกำลังมองหาคอยาวเขาสูงซึ่งเจอเฉพาะในพื้นที่ที่ผมอยู่แต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่า มีคนหยิบไปแล้วหรือเปล่า
ก็มดมาหลายรังขนาดนี้ก็คงต้องใช้เวลาหากันหน่อยนะครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย
โอเคครับผม
ตัวเนี้ยเป็นมดในสกุลคอยาวนะครับแต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่าทั่วไปมันจะมีคอยาวแดงคอยาวดำตัวนี้เนี่ยจะเจอในพื้นที่ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ประมาณเป็นพันเมตรขึ้นไปแล้วจะเจอเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาสิงหาถ้ามาถึงกันยาแล้วเนี่ยจะพบน้อยมากเพราะว่าเจ้าชนิดนี้เนี่ยรังขยายเร็วมากแล้วก็พอรังโตเนี่ยเขาจะขุดแล้วก็ขุดลงลึกแล้วก็จะหายไปเลยนะครับจะหายไปเลยไม่เห็นมดงานออกมาข้างนอกด้วยซ้ำผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันทำมาหากินกันยังไงมันล่าอะไรกันยังไงแต่คือจะหายไปเลยแล้วก็จะมาโผล่อีกทีตอนช่วงฤดูฝนของปีหน้าอีกทีเลยหายากเพราะเจอในพื้นที่เฉพาะ
ก็คือเป็นมดที่มีที่อยู่เฉพาะแถมยังดูลึกลับมากๆอีกด้วยถ้าไม่บุกป่าฝ่าดงเข้าไปหามันจริงๆเนี่ยก็คงไม่มีวันได้เจอมันเลยสุดท้ายนี้สามารถติดต่อพี่ได้ทางไหนบ้างครับผม
ถ้าไม่เบื่อการติดต่อที่ดูยากหน่อยก็ช่องทางเดิมพ่อมดแห่งดอยลังกา โอเค3 วันตอบที
โอเคจัดไปครับผมตอนนี้เราก็มาดูโต๊ะถัดไปกันดีกว่าครับบูธนี้ก็จะเป็นบูธของพี่กันเจ้าของร้าน gj ants farm เลยหลังจากที่ผมถามพี่กันมามดที่น่าสนใจของบูธนี้ก็น่าจะเป็นเจ้ามดปุยฝ้ายตัวนี้เลยเจ้ามดชนิดนี้เนี่ยเป็นมดที่น่าสนใจและมีคนอยากเลี้ยงอยู่หลายคนมากๆเนื่องจากพวกมันมีขนาดตัวที่ใหญ่แถมยังมีเปลือกหุ้มตัวสีดำที่หน้าตาเหมือนกับชุดเกราะพอมองไปมองมาน้องเขาก็ดูเหมือนกอริลลาตัวจิ๋วไม่ก็แรดตัวน้อยอยู่พอสมควรเลยโดยความจริงเจ้ามดปุยฝ้ายตัวนี้เนี่ยก็ถือเป็นมดดึกดำบรรพ์ได้อยู่เหมือนกันนะครับหรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือพวกมันเป็นมดที่มีวิวัฒนาการต่ำยังพัฒนาออกมาจากพวกต่อแตนซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมดได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่เวลาเราเลี้ยงพวกมันเนี่ยก็เลยให้อารมณ์เหมือนเรากำลังได้เลี้ยงสิ่งมีชีวิตโบราณที่ยังเหลือรอดมาถึงปัจจุบันอยู่เลยและพอมองไปมองมาผมก็ต้องสะดุดตาเข้ากับมดตัวหนึ่งครับลองดูเจ้ามดเผือกตัวน้อยนี้ดูสิครับสีของมันสว่างสดใสแตกต่างจากมดตัวอื่นๆในรังอย่างสิ้นเชิงหลายคนเห็นแบบนี้ก็อาจจะคิดว่าเจ้ามดตัวนี้เป็นมดเผือกนะครับแต่ความจริงเจ้ามดตัวนี้เนี่ยคือมดที่เพิ่งออกมาจากดักแด้ได้ไม่นานเปลือกหุ้มตัวของมันก็เลยจะยังไม่แข็งและยังมีสีที่ซีดอยู่แบบนี้เดี๋ยวพอผ่านไปสักพักสีของมันก็จะค่อยๆเข้มขึ้นเหมือนมดตัวอื่นๆที่ดูน่าเกรงขามในรังเองนะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเจ้ามดที่หน้าตาดุดันพวกนี้กลับมีชื่อมุงมิงอย่างมดปุยฝ้ายหลังจากที่คุยกับพี่การไปนะครับพี่เขาก็เดาว่ามันน่าจะได้ชื่อนี้มาเนื่องจากเวลาพวกมันรู้สึกถูกรบกวนพวกมันสามารถปล่อยกรดพิษซึ่งมีลักษณะเป็นฟองออกมาได้โดยฟองพิษนี้น่าจะมีคนเห็นว่าลักษณะคล้ายปุยฝ้ายก็เลยเป็นที่มาของชื่อมันนะครับ นอกจากมดปุยฝ้ายรังนี้มดอีกรังหนึ่งที่เป็นรังโปรดของพี่กันเลยก็จะเป็นเจ้ามดในสกุลมดตะลานพวกนี้เลยนะครับซึ่งแค่ผมเห็นครั้งแรกผมก็รู้เลยครับว่าทำไมพี่เขาถึงชื่นชอบมดรังนี้เป็นพิเศษลองดูมดที่มีผิวมันวาวสะท้อนแสงสุดน่ารักพวกนี้ดูสิครับถ้าใครได้ดูน้องเขาใกล้ๆแบบนี้ก็คงอดตกหลุมรักน้องเขาไม่ได้เหมือนกัน มดชนิดนี้จะมีมดงานอยู่ 2 ขนาดอย่างที่เราเห็นกันอยู่นี่เลย และถ้าเรามองที่ก้นของน้องเขาเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าพวกมันมีอาหารอยู่เต็มท้องเลย ก้นที่ขยายใหญ่ของพวกมันจะยิ่งเห็นได้ชัดเจนในมดทหารของพวกมัน ก้นที่กลมๆดุกดิกพวกนี้ก็ยิ่งเพิ่มความน่ารักของมดสายพันธุ์นี้เข้าไปใหญ่เลย ซึ่งพี่กันก็บอกนะคะว่ามดพันธุ์นี้เนี่ยหายากมากๆ ตั้งแต่ที่เขาได้มดรังนี้มาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เขาก็ยังไม่เคยได้มดพันธุ์นี้เข้ามาเพิ่มอีกเลย พี่เขาก็เลยเก็บมดพันธุ์นี้ไว้เป็นรังส่วนตัว เอามาวางโชว์ไว้เฉยๆไม่ได้ขายนะครับ ก็คือน่าเสียดายมากๆเลย เพราะถ้าขายเนี่ยผมจะมาซื้อเป็นคนแรกเลย และสำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อมดหรืออุปกรณ์เลี้ยงมดจากพี่กัน ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook gj ants farm ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูบูธอื่นกันบ้างดีกว่าครับ ผมเห็นบูธนี้ดูคึกคักดีก็เลยเดินมาดู โดยโต๊ะนี้ก็จะเป็นร้านของ antverse นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นช่องมดที่ดังมากๆใน TikTok มีผู้ติดตามมากกว่าครึ่งแสนคนเลย บูธเขาก็จะดูมีอุปกรณ์เลี้ยงมดเจ๋งๆเพียบเลย แต่ดูเหมือนตอนนี้พี่คนขายเขาจะยุ่งๆอยู่ เราก็มาสัมภาษณ์แฟนพี่เขารอไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ คือผมอยากจะรู้ว่าเป็นแฟนกับคนเลี้ยงมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็มีความพิเศษตรงที่ว่าเขาอะค่ะแบบดูแลใส่ใจแบบว่าของเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ของเขาก็น่ารักดีค่ะ
โอ้โห ได้ยินอย่างนี้คุณผู้ชายก็คงต้องรีบหันมาเลี้ยงมดกันแล้วนะครับ ตอนนี้พี่แอมเบรสก็ดูจะว่างแล้ว เราลองไปคุยกับพี่เขากันบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำรังมดที่พี่ขายอยู่หน่อยได้ไหมครับว่าเป็นรังยังไง
เป็นรังแบบนี้ครับ รังนี้เราก็ออกแบบมาโดยที่เราจะเน้นการป้องกันมดละเอียดครับ เพราะว่าเรามีปัญหาเยอะครับ อย่างที่เราเห็นในช่อง antverse นะครับ จะเห็นว่าเราถ่ายลงบ่อยมากเลยว่ามดเราเนี่ยถูกตัวมดบ้านบุกหรือมดละเอียดบุกครับ เราก็จึงเกิดปัญหาครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราห้ามไม่ได้ครับ เพราะว่าในบ้านเราก็จะมีมดต่างๆ เดินเพ่นพ่านตลอดเวลาใช่ไหมครับ เราจึงออกแบบรังนี้ขึ้นมาครับที่จะปิดรอยช่องโหว่ต่างๆครับ เป็นรังขนาดเริ่มต้นเลี้ยงครับ รังนี้นะครับก็จะป้องกันมดละเอียดครับ เพราะว่าเราได้ซีลกาวทั้งหมดเลยครับ
ก็คือเป็นการออกแบบที่ตอบโจทย์คนเลี้ยงมดมากๆเลยนะครับ เพราะปัญหาโดนมดบ้านบุกมดเลี้ยงเนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมเจอประจำเลย อย่างล่าสุดรังมดแดงสุดรักของผมก็โดนมดละเอียดบุกจนตายทั้งรังมาแล้ว ถ้าใครกำลังหารังเลี้ยงมดที่จะแก้ปัญหานี้ได้เนี่ยก็ติดต่อ antverse ไปได้เลยนะครับ บูธถัดไปก็จะเป็นบูธที่ดูมีคนเดินเข้าออกอยู่ตลอดเลย กว่าผมจะหาช่องเข้าไปถ่ายได้เนี่ยก็ต้องรออยู่สักพักใหญ่ๆเลย อันนี้ก็จะเป็นร้าน kenszoo นะครับ เดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่าครับ อันนี้พี่เคยเลี้ยงมดมานานยังครับ
จริงๆเลี้ยงมาเมื่อ5ปีที่แล้วแล้วก็เลิกเลี้ยงมานานแล้วแหละแล้วก็เพิ่งกลับมาเลี้ยงเมื่อประมาณ5-6เดือนที่แล้ว
5 ปีก็ถือว่าอยู่ในวงการมาค่อนข้างนานเลยนะครับ อย่างพี่คิดว่าตลาดการเลี้ยงมดแต่ก่อนกับตอนนี้เนี่ยมันต่างกันไหมครับ
ต่างนะคือด้วยความที่ว่าโซเชียลอ่ะมันเข้าถึงได้ทุกคนทั้งเด็กผู้ใหญ่คือตลาดมดเนี่ยผมมองว่ามันโตเร็วมากถ้าเทียบกับเมื่อประมาณ3ปี4ปีที่แล้วคนเลี้ยงมดคือยังน้อยมากแต่ว่าตอนนี้คือคนเลี้ยงมดมันค่อนข้างที่จะเยอะขึ้น
ถ้างั้นสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงมดเนี่ยพี่จะแนะนำเป็นมดตัวไหนดีครับ
ก็ถ้าตอนนี้ทางที่ร้านมีจะแนะนำเป็นตลาดลายเสือครับจะเป็นตัวนี้ จะเป็นตัวนี้เป็นตารางลายเสือตารางลายเสือเลี้ยงง่ายครับ เป็นนางเดี่ยวไข่ถ้าแบบมีงานอยากได้แบบมีงานก็จะเป็นป้องขี้เถ้าตารางป้องขี้เถ้าตัวนี้ ใช่ก็จะมีพอมดงาน
อันนี้สำหรับคนสนใจสามารถมาติดต่อซื้อมดกับพี่ได้ทางไหนบ้างครับ
ร้านหน้าร้านอยู่ที่จตุจักรโซนดีล็อกที่56ครับเปิดทุกวันปิดวันจันทร์วันเดียว
แล้วก็จะมีเพจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มีเพจครับเพจก็ตามนี้เลยครับ
ก็ใครสนใจก็ติดต่อไปได้ที่เพจ kenszoo เลยนะครับตอนนี้เราก็ขยับมาลองคุยกับบูธที่อยู่ข้างๆกันเลยดีกว่าครับโดยบูธนี้ก็ดูมีมดหลากหลายชนิดกับรังมดอีกหลากหลายแบบมาให้ดูให้เลือกกันเลยเดี๋ยวเราลองไปคุยกับเจ้าของบูธกันหน่อยดีกว่าครับ
ครับ สวัสดีครับเป็นเพื่อนของเจ้าของร้านของโคแอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เจ้าของร้านไปไหนไม่รู้
ก็ตามนั้นนะครับคนที่เรากำลังคุยอยู่ก็คือพี่ภูมิเพื่อนของพี่แมนเจ้าของร้าน gold ant นะครับโดยมดที่โดดเด่นสะดุดตาผมขึ้นมาเลยก็คือเจ้ามดเมล็ดพืชพวกนี้เลยเจ้ามดพวกนี้ก็คือ messor cephalotes หรือก็คือมดเมล็ดพืชที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยซึ่งความใหญ่โตของพวกมันเนี่ยเป็นที่โดดเด่นสะดุดตามากๆลองดูราชินีของพวกมันดูสิครับตัวใหญ่ยักษ์สุดๆจริงๆแต่ถึงพวกมันจะหน้าตาโดดเด่นขนาดนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นพวกมันมาก่อนเลยคือเจ้ามดตัวนี้เนี่ยมันมาจากไหนและหายากมากไหมครับพี่ภูมิ
ด้วยพื้นที่ที่มาเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่พื้นที่ในยุโรป ส่วนใหญ่จะเป็นแอฟริกาแล้วก็ในที่ที่แห้งแล้งด้วย เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยค่อนข้างที่จะหายาก
เจ้ามดพวกนี้ก็เหมือนกับมดเมล็ดพืชชนิดอื่นๆเลยนะครับที่จะเก็บสะสมเมล็ดพืชไว้เป็นอาหารแต่เจ้ามดยักษ์ messor cephalotes เนี่ยจะแตกต่างจากมดเมล็ดพืชทั่วไปนิดนึงตรงที่พวกมันสามารถล่าแมลงมาเป็นอาหารเพื่อที่ตัวอ่อนจะได้รับโปรตีนที่เพียงพอกับการพัฒนาร่างกายอันใหญ่โตของมันขึ้นมาด้วยโดยพวกมันสามารถล่าแมลงต่างๆได้ก็เพราะเจ้ามดทหารขนาดใหญ่ของพวกมันมีหัวและกรามขนาดยักษ์ที่แข็งแรงมากการล่าแมลงตัวเล็กๆจึงไม่ใช่งานยากของพวกมันสักเท่าไหร่และพี่ภูมิคิดว่านอกจากขนาดอันใหญ่ยักษ์ของมันแล้วอะไรเป็นจุดเด่นของพวกมันอีกบ้างครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีสัน เพราะว่าถ้าเกิดเราลองส่องไฟลงไปเนี่ย ตัวนี้จะเป็นค่อนข้างสีแดงอย่างเห็นได้ชัดเนาะมากกว่าตัวอื่นก็คือตั้งแต่หัวจนถึงกลางตัวบางตัวคือทั้งตัวเลยเป็นสีแดง
บางคนก็อาจจะแอบงงๆนะครับว่าทำไมคนเราถึงต้องตื่นเต้นกับมดสีแดงไม่ใช่ว่ามดสีแดงมันหาได้ทั่วไปตามบ้านเวลาเราทำไอติมหกหรอก็ถ้าพูดในบริบททั่วไปก็อาจจะใช่นะครับแต่คือในสกุลของพวกมดเมล็ดพืชเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีตัวสีดำกันพอเจ้ายักษ์ตัวนี้เป็นมดเมล็ดพืชที่ใหญ่กว่าชาวบ้านและยังดันมีสีที่สดใสกว่าชาวบ้านอีกก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับที่คนเลี้ยงมดรวมถึงผมด้วยจะตื่นเต้นกับสีสันของมันมากๆเลยแต่คนที่จะเลี้ยงมดตัวนี้เนี่ยก็ต้องมีความอดทนกันสักหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากขนาดตัวที่มโหฬารของเขาทำให้ระยะเวลาในการที่ไข่จะฟักออกมาเป็นมดงานตัวหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะนานมากๆโดยเฉลี่ยก็คือประมาณ 2-2 เดือนครึ่งเลยก็คือมากกว่ามดทั่วไปที่จะใช้เวลาแค่ประมาณ1เดือนอยู่เป็นเท่าตัวเลยอย่างรังนี้เนี่ยเขาก็เลี้ยงมาเป็นเวลาถึง1ปีเต็มแล้วแต่ทั้งอาณาจักรก็ยังมีมดงานอยู่แค่ประมาณ 60-70 ตัวเองครับตอนนี้เราก็ได้ดูมดเมล็ดพืชที่ใหญ่เป็นอันดับ1ไปแล้วพี่ภูมิพอจะมีอันดับ2มาโชว์กันบ้างไหมครับ
โอเคเบอร์ 2 ก็จะเป็น Anarius
เจ้านี้ก็คือ Messor anarius หรือก็คือมดเมล็ดพืชที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกเลย พวกมันจะมีขนาดใหญ่น้อยกว่า Messor cephalotes อยู่แค่ประมาณ 1-2 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง แถมถ้ารังของพวกมันโต พวกมันก็จะมีมดทหารขนาดใหญ่ยักษ์ได้ไม่ต่างจากเจ้ายักษ์ใหญ่อันดับ 1 เลย แต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเด่นชัดที่สุดของเจ้าเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 ก็คือเจ้ายักษ์เบอร์ 2 เนี่ยจะมีสีที่ดำสนิททั้งตัวไม่มีสีแดงมาปนเลย ก็คือถ้าใครเป็นสายชอบสีดำเข้มๆเนี่ย Messor anarius ก็ตอบโจทย์มากๆ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยเจ้ามดรังนี้ก็ดูจะกำลังเติบโตไปได้ดีเลย ดูจากที่มันมีทั้งไข่ตัวอ่อนและก็ดักแด้อยู่ครบทุกระยะ แถมดักแด้ของมันก็เริ่มจะมีสีที่เข้มแล้ว ก็ดูเหมือนว่าอีกไม่กี่วันเจ้ามดอาณาจักรนี้จะได้มีมดงานเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะดูมดเมล็ดพืชกันมาจนเบื่อแล้ว พี่ภูมิยังมีมดที่น่าสนใจตัวอื่นมาโชว์อีกบ้างไหมครับ
ก็น่าจะเป็น leafcutter ครับ
โอ้โหเจ้ามดตัวนี้ก็คือมดตัดใบไม้จากอเมริกาใต้ที่โด่งดัง ที่เรามักจะเห็นพวกมันขนใบไม้กันไปมาในสารคดีนะครับ พี่ภูมิช่วยลองเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเจ้ามดพันธุ์นี้เนี่ยมันมีความพิเศษต่างไปจากมดพันธุ์อื่นยังไงบ้าง
มดตัวนี้จะไม่กินโปรตีนจากสัตว์เหมือนมดปกติเนาะมด leafcutter เนี่ยเป็นมดที่ไม่ต้องการโปรตีนจากสัตว์เลย สิ่งเดียวที่มดชนิดนี้ต้องการคือโปรตีนจากเชื้อรา มดชนิดนี้จะทำการตัดใบไม้ดอกไม้ เพื่อเอาไปป้อนเลี้ยงรา ซึ่งโดยปกติมดชนิดนี้จะตัดใบไม้เป็นชิ้นๆ และจะมีมดงานอีกหน่วยหนึ่งที่อยู่บนราเนี่ยทำการย่อยหรือบดใบไม้ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยกลายเป็นชิ้นเล็กๆ บวกกับน้ำลายของตัวเอง ในการเป็นสื่อกระตุ้นให้ลาเนี่ยขึ้นหรือไปกินใบไม้ต่างๆ
พูดยังไงก็คือเจ้ามดพวกนี้เนี่ยเป็นนักกสิกรรมตัวน้อยที่รู้จักการเพาะเลี้ยงอาหารไม่ต่างจากมนุษย์เราเลยนะครับ และเจ้ามด leafcutter พวกนี้เนี่ยยิ่งถ้ารังมันโตเท่าไหร่หน้าที่ของมดงานแต่ละตัวก็จะยิ่งซับซ้อนขึ้นเท่านั้น ในรังที่ใหญ่ได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยพี่ภูมิเขาบอกว่าจะมีมดที่ทำหน้าที่ต่างกันอยู่ถึงประมาณ 6 หน้าที่ด้วยกัน ได้แก่มดที่ตัดใบไม้ มดที่ขนใบไม้เข้ารัง มดที่จะเอาใบไม้ไปบดแล้วเอาไปเลี้ยงเชื้อรา มดที่จะดูแลตัวอ่อน มดที่จะคอยเอาขยะกับเศษเชื้อราที่ตายแล้วไปทิ้ง และก็หน้าที่สุดท้ายซึ่งเป็นหน้าที่ที่ผมคิดว่าเจ๋งมากๆ ก็คือมดที่จะผลิตสาร antibiotic ออกมาเพื่อฆ่าเชื้อราชนิดอื่น ก็คืออารมณ์เหมือนหน่วยกำจัดวัชพืชโดยใช้สารเคมีนะครับ โดยเจ้ามดตัวที่ทำหน้าที่นี้เนี่ยก็จะหลั่งสารเคมีสีขาวออกมาใต้คอ หรือบางตัวก็อาจจะมีสีขาวปกคลุมทั่วทั้งตัวของมันเลยเจ้ามดพวกนี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่คอยกระจายสาร antibiotic ไปในรังเพื่อทำความสะอาดและกำจัดเชื้อราที่ไม่พึงประสงค์ออกไปจากเขตพื้นที่เกษตรกรรมของพวกมัน ก็เป็นพฤติกรรมที่เจ๋งและดูจะฉลาดเกินสมองของเจ้ามดตัวจิ๋วๆพวกนี้ไปมากเลยใช่ไหมล่ะครับและรังสุดท้ายที่เราจะดูกันในคลิปนี้ก็คือรังมดที่มีขนาดใหญ่จนผมอดที่จะเดินเข้าไปดูไม่ได้เลย นี่ก็คือรังของเจ้ามดเมล็ดพืช Messor barbarus นะครับซึ่งก็คือมดสายพันธุ์เดียวกันกับที่เราได้เห็นที่ร้าน anter ไปเมื่อต้นคลิปเลย เพียงแต่ว่าเจ้ามดรังนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่ามากเจ้ามดอาณาจักรนี้เนี่ยอายุรังของเขาประมาณเท่าไหร่ล่ะครับพี่ภูมิ
รังนี้ประมาณปีครึ่งครับ รังนี้ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นส่วนของ Outworld แล้วก็เป็นที่ทิ้งขยะเหมือนเดิมเนาะเราให้อาหารในส่วนของเมล็ดพืชเนี่ยข้างนอกมดก็จะเอาเข้าไปกินในรังแล้วก็เมื่อกินเสร็จปุ๊บก็จะเอาเปลือกของเมล็ดพืชออกมาแต่ตัวรังเนี้ยมดเริ่มที่จะเจาะเนื้อปูนลงไปฐานข้างใต้เพราะเนื่องจากว่าตัวรังหลักเนี่ยเริ่มมีพื้นที่น้อยลงมดก็พยายามที่จะเจาะปูนแล้วก็สร้างพื้นที่เพิ่มให้กับตัวอ่อนแล้วก็ตัวของมดงานได้อยู่อาศัยด้วยนะครับผม
ก็คือเรียกว่าประชากรล้นจนบ้านแตกจริงๆแบบ literally ไม่ใช่ figuratively เลยนะครับ และสุดท้ายนี้พี่ภูมิมีเพจอะไรอยากจะฝากไว้หน่อยไหมครับ
เพจจริงๆก็จะฝากของเพื่อนผมนะครับเพราะผมไม่ใช่เจ้าของก็คือ gold ant นั่นแหละครับผมก็ถ้าเกิดต้องการมดเมล็ดพืชหรืออะไรพวกนี้ครับหรือมดที่ค่อนข้างหายากก็ลองติดต่อมาที่เพื่อนผมแล้วกันครับ
และก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการเดินเที่ยวงาน ant bkk 2022 ครั้งที่ 1 ของเราก็บอกได้เลยครับว่าบรรยากาศในงานเนี่ยสนุกครึกครื้นมีอุปกรณ์เลี้ยงมดรังมดหลากหลายแบบแถมยังมีมดที่น่าสนใจอีกมากมายอีกด้วย ความจริงมดที่ผมพาทุกคนไปชมในวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของมดที่มีอยู่จริงๆทั้งหมดในงานด้วยซ้ำครับเพียงแค่เวลามันจำกัด ผมก็เลยถ่ายมดทุกรังทุกร้านมาไม่ไหวจริงๆ โดยงานมดครั้งนี้เนี่ยก็จัดขึ้นเพียงแค่1วันแล้วก็ได้จบลงไปแล้ว แต่สำหรับใครที่เกิดพลาดงานครั้งนี้ไปก็ไม่ต้องเสียดายไปนะครับเพราะผมได้ลองไปคุยกับทางทีมผู้จัดแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะมีแผนจะจัดงานนี้ขึ้นทุกปีเลย ยังไงถ้าสนใจอยากมางานมดดีๆแบบนี้ก็สามารถเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook Ant Bangkok รวมพลคนเลี้ยงมดได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดงานในปีถัดๆไป และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ